คา 1,500 บาท 6 ต่อ 24 นะคะ จะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะให้ on stage สำหรับกลุ่มบัตรราคา 1,500 บาทนะคะ หากใครยังอยู่ด้านนอกวิ่งได้เลยนะคะ ตอนนี้ใครมีเพื่อนๆตามด่วนเลยนะคะ อันนี้จะให้เป็นกลุ่มสุดท้ายสำหรับบัตรราคา 1,500 บาทแล้วนะคะ group photo 6 ต่อ 24 นะคะ ฉะนั้นหากใครที่ยังอยู่ด้านนอกนะคะ หรือว่ามีเพื่อนๆอยู่รบกวนตามให้ขึ้นมาร่วมกิจกรรมนะตอนนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ So quick announcement, this will be the last group of the group photo benefit of those who holding the ticket price 1,500 Thai baht of 6 per 24. So if you still have
คุย
ที่ได้อีกหนึ่งสิทธิ์นะคะ ได้สองสิทธิ์หรือว่ามีสิทธิ์อื่นนะคะรบกวนแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนที่ลง stage ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ For those who got more than one benefits of group photo or any other activities, please inform our staff while you're going off the stage right away. Thank you so much for your kind attention.
No.
Not the last one, but the one. No. This is like before the back. Yeah, I think.
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่สวย ก็เลยบอกให้ไปหน้างานแต่เขาไม่รอเขาตัด ก็เลยบอกว่าต้องไปเอาแฟนแต่เขาปล่อยไป
可以啊，可以
ข้างกัน
啊。
One, two, three. โอเคขอบคุณครับ Thank you.
ความสวยผ่านไปแต่ละคนก็แบบเกินตาอยู่เนาะ
คุณคือพระเอกของเรื่องฮะ
อะไรนะ
ถอดชุดให้เลย
เอาใจแล้วชุดหล่อชุดหล่อ
อ่ะทุกคนมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เชิญครับ
โอ้โห
มาหมดเลยวันนี้
มาหมดเลยมาหมดเลย
สุดยอดมาก ทุกคนอลังการสุด
ฮัลโหล
ๆดังๆฮะเพราะคนนี้เขาเหลือเป็นเสียงกรี๊ดฮะมาดังๆฮะ
ขอบคุณครับ ก็วันนี้ขอ keep character เงียบๆแล้วกันนะครับ
โอ้
ทันไหมยังทันไหม
ไม่ทันแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ ก็สวัสดีครับผมเน็ตนะครับผมรับบทเป็นเจ้าชายคาวินครับ
มาวันนี้มากับข้างๆเลยเชิญครับ
ครับผมเจเจครับรับบทเป็นเจครับผม
นี่วันนี้มีมุกไหมมีมุกไหมมีไหมวันนี้มีมุกมาฝากแฟนๆไหม
ก็จริง ๆ ผมก็งงว่าทำไมวันนี้เขาไม่เตรียมแบบแว่นกันแดดให้พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ
เพราะอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวความหล่อผมมันแยงตาทุกคน
ถึงว่าตาผมแดงไปหมดเลยครับเนี่ย
แหมแหมแยงตาคุณอยู่คนเดียวแหละดูท่าแล้วเนี่ยโธ่อ้าวทัดมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็นมิลาค่ะ
เย้ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ คริสค่ะ รับบทเป็นเจ้าหญิงเอวาค่ะ
มาถัดมาเลยครับ
สวัสดีครับผมโอมกฤษรับบทเป็นน้องเทที่ครับ
ว้าว นี่
สวัสดีครับ ผมจิมมี่ครับรับบทเป็น ราเมงครับผม
เอ๊ะ
หิววะเนี่ยราเมง
ราเมง
มันออกราเมงอะ
เราเล่นเป็นรามินรามินแต่ว่า เฮ้ยเราชอบมากเลยในการที่งานวันนี้คือเราได้ทักทายทุกคนไปแบบบางคนเป็นสองสามรอบแล้วอะแล้วเราก็มาทักทายอีกรอบนะครับเป็นไงกินข้าวกันอร่อยไหม
อร่อยลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราต้องอย่าลืมไงว่าเรามีคนดูทางไลฟ์นี่คือครั้งแรกของเขา
อ๋อใช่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 
ครั้งแรกของเขา
ใช่ใช่ใช่โหแต่ว่า เออดีครับดีครับ
เอามาถัดมาเลยครับ เดี๋ยวคุณปิดท้าย คุณก่อนคุณก่อน
ได้ครับ
คุณซะหน่อย
ครับผมบอชอนครับรับบทเป็นชาคลีครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมซีพึกครับผมรับบทเป็นชรันคู่ครองคณินครับ พูดไว้ก่อนกลัวมันจบไม่สวยไง เผื่อชรันอาจจะได้อยู่แค่เบรกแรกหายไปแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่ คือวันนี้คุณชรันคุณ ดูเด็กลงด้วยนะ
ขอ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เจอป๊อปปี้กลับเข้าห้องแต่งตัว มึงตัดผมทรงอะไรมาโคตรเดือเลย
โอ้เดี๋ยว ไม่ใช่
ซึ่งหน้างานที่ทำ benefit อยู่ตรงนี้พี่ซีตัดผมใหม่หล่อมาก แล้วพูดกันเยอะมากในวันนี้หน้าเด็กมาก
ผมกำลังจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณตัดผมมาคุณหน้าเด็กลงแต่ส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่าคุณอ่ะมีแฟนเป็นเด็กด้วยแหละ
ขอโทษนะคุณป๊อปปี้ คุณเลื้อยเก่งมากเลยนะ
<laughs>
คณิน
แหม
คนต่อไป
เห็นไหมเขาไม่เถียงเลยเขาเปลี่ยนเรื่องเลยคุณเห็นไหมเขาไม่เถียงนะ เขาไม่เถียงนะ
ใครอ่ะเด็กคนนั้นอ่ะ
นี่เถียงแล้วนะ
ยังจะวกมาอยู่
ผ่านไปดีกว่า
ครับผมเชิญครับ
ครับสวัสดีชาว เอมารีทุกท่านคณินอัศวะเทวาทินหรือเคนเนตจ้า
โห ถ้า จับคู่เลย คุณมาใครคุณจับคู่เลยวันนี้
โหเป็นการจับคู่ที่เร็วที่สุด
เขาไล่ผมครับ
ใครไล่คุณ
พี่สี่เขาไล่ผมครับ
เอาไม่งั้นคุณจะคู่กับใครวันชอน
คู่กับคุณไม่ได้หรอ
เพราะว่าชาคีจะไปลอนดอน
คือชาคีแอบชอบชาลันแหละดูออก
น่ารัก
จริง
ถึงอีกแยะ
นี่เขาหึงไงแต่เอางี้งั้นจับคู่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ครับ คุณบอลชอนคุณเป็นพิธีกรร่วมกับผมนะ
อ่ะคือยืนอยู่เป็นพิธีกรเลย
คุณเป็นพิธีกรร่วมกับผมเลยอ่ะ
มาครับผม
มาเกมนี้ครับนั่นก็คือเกมสอนนี้ขอเคียงเธอครับเกมของเราคือให้ทุกคนจับคู่กันและเราจะมีการยิงธนู ให้เหมือนกับในซีรีส์เลย
คือยกเอาซีรีส์มาไว้ตรงนี้ให้ทุกคน
ถูกต้องนี่คือความอลังการของงานเราอยู่แล้ว
โอ้โห
ให้ได้เห็นฉากให้เหมือนอยู่ในสนามจริงๆ
ครับผม
ตอนแข่งยิงธนูกันโดยเกมนี้แข่งเป็นทีม
เป็น
คู่นะฮะโดยที่ แต่ละคู่นี่ก็คือเราจับทีมให้เลยก็คือคุณจิมมี่กับคุณโอมจะต้องแข่งกับคุณคริสและปลายฟ้าครับ ส่วนทีมของคุณซีน้องคุณนิวต้องแข่งกับคุณเน็ตและเจเจครับ
แต่ในเรื่องไม่ได้ยิงธนูนะ
คุณบอกเองนะว่าเธอเลยไม่เอาแล้วตอนนี้
จริงแค่ยิงธรรมดาก็ยากแล้วเขายังให้ทำท่าอีก
โอ้โห แม่น30เหมือนกัน
30อีกแล้ว
ไม่ธรรมดา นะฮะเอาคิดแล้ว เอาแล้วเส้นที่ไม่มีแล้วนะ ให้
โทษนะลูกโทษนะ
เขาไม่ได้ห้าม
หนูเข้าใกล้ขนาดนั้นหนูยังติดลบอีก20 แต้มลูก หนูยิงโดนสีแดงเนี่ย
ลบ20สีแดงลบ20ถูกต้อง
โอ้โหหนูเอ้ย
ตอนนี้เท่ากับว่าได้ไปเท่าไหร่กัน40ลบอีก20
เดี๋ยวรวมเดี๋ยวค่อยมารวม
เดี๋ยวรวมทีเดียวรวมทีเดียว มาน้องโอมฮะดูนี้ ปล่อยปั๊บ โอ้โห เอาถ้าหลุด
ถ้าหลุด
เราไม่ได้แต้มไม่ได้แต้มแล้วนะครับ
ไม่ได้แต้ม
หลุดมาไม่ได้แต้มนะครับ
หลุดไม่ได้แต้มครับ
นี่ไปครับ
ผู้ชมพิสุทธิ์เรา
นี่เขาท้องแล้วนี่เขาท้องแล้วนี่
โอ้
ลบไปอีก20ลบไปอีก20เข้าสีแดงเข้าสีแดง หนูยืนตรงนี้เลยเพราะถ้าหนูไม่ยืนนี่หนูเดินเข้าไปแปะเลยไปไปเลย ลองมา เอ้ยยิงพี่ทำไมเดี๋ยวยิงสมมติพี่ไปยืนเป้าไปยิงให้ยิงมายืนข้างกัน
ช่วยด้วยครับทำอะไรไม่ถูก
หนึ่ง เอ้ยนี่คือท่าชนะนั่นก็คือเป็นการเต้นรำฉลองชัยชนะให้กับกันและกันนั่นเองนะครับเท่ากับว่านี่ครับมาเลยไหมครบทุกคนเลย เอาล่ะ หลังอ่ะเชิญครับเชิญครับมาให้ครบเลยมาให้ครบเลย นี่คือคนที่ทุกท่านนึกถึง นี่คือคนที่ทุกคนรักอยู่ในตอนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาได้ไหมครับ ถามความรู้สึกก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง นี่คือ EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็มีหลากหลายซีนที่เซอร์ไพรส์พวกเรามากๆอยากจะบอกอะไรคนดูในวันนี้ครับ
ความสุขและคริสก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งในเรื่องนี้
โปรเจกต์นี้ใช่ค่ะ เป็น one of the actress in here. I'm very grateful. Thank you.
นี่เชิญครับ
ค่ะก็ประสบการณ์ใหม่มากเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่ <laughs> ได้มานั่งดูซีรีส์กับทุกคนที่แบบคนเยอะขนาดนี้อ่ะแต่ว่าหนูดีใจแทนพี่ๆทุกคนมากๆเลย เพราะว่ารับรู้ได้ถึงความอบอุ่นเลยอะค่ะ ใช่
เข้าใจความรู้สึกเลย
อาจจะยังอึ้งอยู่
งั้นครับ เชิญครับ
ก็ผมก็เชื่อว่าทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นะครับมีความผูกพันกับตัวละครมาก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็หลังจากเนี้ยมันทุกวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่ทุกวันเสาร์เราก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้มาให้ดูอีกแล้ว ก็คงจะใจหายกันทุกคนน่าดูนะครับ เช่นเดียวกับทุกคน แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะคิดถึงข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วพวกเราก็จะคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ
คุณจิมมี่จิมอยครับ
ครับสำหรับตัวผมเองก็ จริงๆต้องใช้คำว่าขอบคุณตัวโตๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตผม แล้วก็กับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆ มันเป็นเหมือน checkpoint อันดับใหญ่ ๆ ของผมอีก checkpoint หนึ่งอะในฐานะนักแสดงตัวเล็กคนหนึ่งอะนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จเนาะวันนี้แล้วก็รู้สึกตื้นตันมาก รู้สึกน้ำตามันตอนที่นั่งดูแล้วตอนแบบรู้ว่าพอมันจบปุ๊บอะทุกอย่างมันจะไม่มีอีกแล้ว ในการที่แบบมานั่งรอคอยทุกวันเสาร์กับซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ ก็ใจหายพอสมควรนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน แล้วก็ทุกแรงผลักดัน ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้ว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าตัวเองแบบตื้นตัน แล้วก็ใจหายกับซีรีส์เรื่องนี้ขนาดไหน ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
น้องเจครับ
ก็เอาของ EP นี้ก่อนเนาะเอ้ผมก็ว่าทำไมนุนิวถึงปากแดงทุกซีนนึกว่ามีช่างแต่งหน้าเติมให้ อ๋อเปล่าพี่ซีเติมลิปให้นี่ เข้าใจแล้วเข้าใจ
คือเตรียมแซวเต็มที่เลย
ไม่ก็เอาแบบ จริง ๆ ก็รู้สึกขอบคุณมากครับ ก็เราก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วเนาะผมเองก็เป็นคนที่กับพี่เน็ตเป็นคนที่เข้ามาในเรื่องนี้เป็นคนท้ายๆของเรื่องนะครับก็ตอนแรกก็รู้สึกว่ากลัวแล้วก็ประหม่ามาก แต่พอเข้ามาจริงๆเรา ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีโดยพี่ๆนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนรวมถึงพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยครับผม แต่ว่าวันนี้ก็ใจหายเนาะมันก็เหมือนกับชีวิตมันเหมือนมีคนเคยบอกผมว่าชีวิตมันเหมือนเป็นวงกลมวงหนึ่งที่แบบว่า ต่างคนต่างลอยไปในอากาศ แต่ว่าณตอนเนี้ยเราได้มาแตะแล้วสัมผัสกันอยู่ในข้ามฟ้าเคียงเธอ แต่ก็ต้องยอมรับว่าความสุขหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเราได้เสพตอนเนี้ยวงกลมนี้มันค่อย ๆ หายไปแหละ ค่อย ๆ มีเส้นทางของแต่ละคนไปเรื่อย ๆ แต่ว่ามันก็จะเก็บความทรงจำที่ดี ๆ ไว้ของข้ามฟ้าเคียงเธอไว้ในใจของผมและทุกคนไปตลอดครับ
ครับผมก็ กระชับกระชับนะครับผมก็ อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทางดูมันดิแล้วก็พี่ออฟครับผมที่ให้พวกเราสองคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงแล้วก็ขอบคุณด้อมซนๆด้วยนะครับที่เอ็นดูทั้งเราทั้งสองคนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับผมที่ สนับสนุนพวกเรามาใช่ครับผมก็ ดีใจครับผมที่ได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ได้เล่นซีรีส์แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเราก็คือพัฒนาขึ้นด้วยหมายถึงว่าการเป็นพี่น้องแล้วก็เหมือนกับได้ใช้ชีวิตด้วยกันก็ขอบคุณโอกาสดีๆครับผมครับ
ครับผมว่าพี่เห็นแบบเสน่ห์ของเรามากๆเลย ก็น้องจะมีซีรีส์หนีไปก็ตายเปล่านะครับ ก็แบบฝากสนับสนุนน้องด้วยนะครับผม ขอบคุณน้องคริสนะแบบน้องใหม่แกะกล่องมากๆเลย แบบขอบคุณที่แบบสู้ไปกับพวกเรานะครับ พี่ก็คิดว่าอนาคตของเราสดใสแน่ๆแล้วพี่ก็ขอให้วงอาร่าแบบ mass ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ JimmyOhm มากๆที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ฝ่าฟันกันมานะ พี่ก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราเติบโตแล้วก็ได้อะไรกลับไปเยอะ พี่ก็ขอให้อวยพรซีรีส์เรื่องหน้าเราเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ
ขอบคุณครับพี่อ๊อฟ
ส่วน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันคือช่วงเวลาสำคัญทุกคนคือคนสำคัญของข้ามฟ้าเคียงเธอครับ 3 2 1ขอเสียงปรบมือกับทีมข้ามฟ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ เชิญเลยครับ ทุกคนเก่งมากวันนี้ทุกคนสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราให้เวลาทุกท่านได้ไปเตรียมตัวสำหรับโชว์พิเศษส่งท้ายตรงนี้
ฝากไว้ให้เธอใช้ ผู้เดียวยอมฉันยอมหลับตา ไม่ฟังผู้ใด
เอาละครับทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าโชว์ส่งท้ายในค่ำคืนนี้จะทำให้ทุกคนนอนหลับฝันดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า
ครับผม ก็ สำหรับวันนี้ ก็มาถึงช่วงวินาทีสุดท้ายแล้วเนาะ ก่อนอื่นเลยต้อง ขอบคุณ Production House นะครับผมสำหรับเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม ทุกฝ่ายเลยนะครับที่ตั้งใจสร้างสรรค์ซีรีส์เรื่องนี้รู้ว่าเหนื่อยบ้างแต่ทุกคนก็ยัง ผ่านอุปสรรคแล้วก็ ผลิตซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่ ขอเสียงปรบมือให้ ทุกฝ่ายทาง production ด้วยครับผม และที่สำคัญผู้จัดนะครับพี่ออฟ นะฮะที่ลงทุนลงแรงลงกายลงใจทางหน้าตักนะครับผมที่ โอ้โห งบแบบ ร้อยกว่าล้านโดยที่ไม่ได้กำไรกลับมาก็ อยากจะบอกพี่ออฟว่าพี่ออฟแบบ เต็มที่แล้วก็สุดยอดจริงๆขอเสียงปรบมือให้พี่ออฟเลยครับผม อุ้ยมีหลายคนเลยที่อยากจะพูด และที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็ แฟนๆซีรีส์ทุกคนนะครับผมแล้วก็แฟนๆของทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้นะครับผมที่ช่วยกันปั่นเทรนด์แล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้มีคนเห็นมากขึ้น ก็หวังว่า เรื่องนี้ก็จะเป็น เรื่องในความทรงจำทุกคน แล้วก็หวังว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทย ได้ครับผมก็ ปรบเสียง ปรบมือให้กับแฟนคลับทุกคนเลยฮะ เสียฟอร์มอีกแล้วตั้งแต่สะดุดเมื่อกี้
โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะ ก็หวังว่าหลังจากนี้จะไม่ลืมข้ามฟ้านะครับ ยังไงก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอไว้ในใจของทุกคนตลอดไปเลย อย่าลืม พวกเรานะ อย่าลืมตัวละครที่พวกเราได้ส่งต่อ ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ก่อนจบเรามาทำท่าเอมารี ทำความเคารพทุกชาวเอมารีทุกคนดีกว่า
อ่ะดูนับดูนับ
5 6
4
อ๋อ 3 2 1 ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณที่มาวันนี้นะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มา support วันนี้ทุกอย่างเลยนะครับผม
กลับบ้านดีๆนะ
ไม่ต้องกินอีกนะฮะเดี๋ยวอ้วน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม อย่าลืมไปดูเวอร์ชัน uncut ที่ไอชีได้ตลอดเลยนะครับผม
กลับดีๆนะ วันนี้สวยมากทุกคนเลย